ซึ่งว่าบางกรณีบางคนกะเขากับไปว่าจบมาแล้วอาจจะไปรายงานตัวแล้วอาจจะด้ทึ่ซับซ้อนเข้าไปเป็นม่มมมเรียนในองค์การลับบอหรือว่าเอกชนอย่างต่างต่ี่ว่าเอาตามความเหมาะสมของของสายเนี่ยเฮียนจบมาได้นอกประมาณนี้ไม่ละม่ละแต่ว่าไอ้กล้าบ่ได้บ่ได้ยันในอก,กาสนั้นบริลยว่าจะเดินมาเขาม,มันมันมีอ่าเขาต้องเข้าใจระบบของเขาเนาะเขาต้องเข้าใจระบบของเขาว่า นักเรียนที่ไปเรียนคืออาจารย์บอกแล้วว่าชาวเปนคนมันจะมีทินนโยบายลูกหลานพนักงานในสิบสี่ 14, แล้วผู้ริสิ่งใดพื่นี้พบที่ว่าสิ่งได้ไดแค่นี้สิบสี่คนเวลาจบมานี่เอาไปเสนอตัวยุคกระทรวงศึกษาอันนี้แม่อาจารย์จะไปเสนอตัวเนาะยุคกระทรวงศึกษานี่จะเป็นแบบนี้คือทางกระทรวงจะให้อ่าให้เงื่อนไขว่าเขานี่ตองใดไปสิ่งเขารัฐกรเป็นพนักงานรัฐกรเขาจึงกลับมาสามารถที่จะเอาอ่า ไปนำส่งได้จากกรงสุตรที่ให้มาแล้วเอาไปยื่นในกรมกรที่เกี่ยวข้องว่าคอยนี้จบมาจากบ้านบุญน,นี้ <Okay. S 1> แต่ว่าอาจารย์แม่นนานบาบได้แม่นลูกหลานพนักง,ง,งานเนาะบบได้เร็จเขารัฐกรบ่ท่านได้ไปเส็นแบบนี้เนี่ยยังได้ไปนำส่งนี่ทางกระทรวงศึกษาบ่ว่าสามารถให้ได้ตอนนั้นเนาะอาจารย์ก็บ่ได้ไปนำส่งเลยเนะก็เลยว่าเป้าหมายเท่าก็คือพราะว่ามี บริษัทของเอกชนนี้ท้าทามไปแล้วเพราะว่าเขากไม่ได้อยากเข้าเป็นรัฐกรเข้าไปยื่ในองค์การของรัฐของอย่างนั้นยื่นแล้วมันบอกเาไปจะมันกามันก็จอยาเข้าเนยเพราะว่ามันความหูที่เราเงียยมาเพราะว่าเขาเขามีความหูซึกทราบซึ้งในเด้อว่าเขาถึงส่งไปเรียเองเนี่เขาก็ยะมาฮับไซด์แม่แม่นประเทศทองเขาทำซะเนาะแต่ว่ามันหลายขั้นตอนเนาะมันหลายขั้นตอนต้องได้สร็ธเขารัฐกรต้องได้อันนั้นอันนี้มีเอกสารจากลุ่มกองจ้าเกี่ยวมาจึงสามารถออาไปนำส่งได้ แต่ตัวนี้อาจารย์กระโปูนั่นในเบื้องเลิกว่าแค่จริงแล้วให้บอหรือว่าจังไดนกระโปรงดว่าว่าขั้นตอนอ่าเป็นจังไดฮ่องกระโปรงเป็นลงเลิกที่ว่าเอาเท้าก็เลยไม่ยกเลิกเลยยกเลิกเลยเพราะว่ายกเลิกบระโปรงเซียงไฮเนาะกระโปรงเซียงไฮกระโไปเอาเลยกระโปงหูมาเป็นจังไดเพราะว่าตอนที่ว่าเฮียนอยูต่างประเทศอาจารย์ก็ได้เป็นได้เข้ากรรมบานมีใบยกง่ายกรรมบานอั่นนี้เอามากับแจ็คทิมส่ลากระโปงหอะไรนี บมมีประโยชน์เนี่ยบมมีอย่างเนาะซื้อบมมีอย่างก็เลยทิมเลยเพราะว่าเอกชนทาาทามมาไว้แล้วเนาะตั้งแต่อายุจีนเพราะว่าคะแนนอาจารย์นันดีเนาะคะแนนเรียนจบมเนี่ยก็คือเขาเปิดหัวไว้แล้วว่าเพราะว่าได้นักเรียนระดับเกสซามิเอามาห้องานทำในเขาโอเคเลยเป็นบริษัทวิศวกรรมของจีนที่เฮ็ดการสำรวจเกี่ยวกับเรื่องลงทุนเฮ็ดเครื่องไฟฟ้าสุประทานหัวทางแบบนี้เนาะเพราะว่า บทนิพนธ์ที่อาจารย์เขียนจบกับเขียนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเนี่ยลงทุนในลาวพอได้ท่าพาดมาไว้ละโดยที่ว่าได้ไปสัมภาษณ์เนาะได้เงื่อนเดือนนี่เกื้อวสูงเลยเริ่มต้นีอยูทีพันร้อยพันเหรียญละนะโอ้ตอนนั้นพันแน่แน่เลยห่างเนาะห่างเนาะเพราะคนสัมภาษณ์หลายคนเป็นซิฟเลยแต่ว่าเขาก็ได้อยูแถวหนาเพราะว่าจุดเด่นของอาจารย์ก็คือได้ทั้งสองภาษาเนาะได้ทั้งจีนทั้งอังกฤษก็เลยว่าคึอ สัมภาพผ่านผมว่าถึงท้าพามาแล้วแบบนี้แต่ได้เห็นเบี้ยมานําเข่ากับประมาณสองปีก็ใช้เวลาส่งหนึ่งเนาะในการเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนทัานทราสองปีกับจนพันตัวเองแล้วเปลี่ยนแบบนี้สองปีแล้วยังยใช่ไหแม่แม่มาเปียกยังไปอีกยังยังไปเฮ็ดนําบริษัทเราเราไปยุ่งงานผลิตอ๋อมีโซนนี้ไปยุ่งงานได้แล้วแม่แม่ไปให้งานผลิตเคยเป็นงาวโรงงานเคยเคยไปยุ่ป้ายยุ่โด่งเนาะบ่อนที่ตรมีสัญญาณเน็ต หลังจากนั้นออกจ้างไปยุ่งงานก็ไปยุ่งกับเซี่ยวซานจีนนั่นแหละเพราะว่าโรงงานนี่นจะต้องไปจ้างเซี่ยวซานจีนมาโรงงานเป็นของคนลาวเนาะอยู่สวรรค์ตะเคีออกจากโรงงานแล้วก็มาไปขายรถวันนี้ยุ่งกดจักษนัดเนาะขายรถเป็นเซลเป็นบริษัทขายรถแม่งหนึ่งนี่นะนครนี่แม่แม่นครหลวงจรินจังออกจากขายรถมาไปบริฮ็ดเนาะวันนี้ไปเฮ็ดฮานเลาววันนี้เปิดธุรกิจ อจานเปิดธุรกิจเราแบบไหนเราค็อกเทลในสมัยนั้นมันมีตลาดกลางคืนในสมัยยุคที่มีตลาดกลางคืนเราเม่รใครเป็นค็อกเทลเราปั้นเราปั้นนะเราปั้นเป็นไงตลาดตอนนั้นมันเปิดอยู่ิเซียนบนท่าหลวงเนาะจานตะไบเฮ็ดกับเมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่ก็เลยว่าไปเฮ็ดเบี้ยอื่นเฮ็ดเบี้ยไม่ไปเข้าเวียกสมัครเวียกันขนส่งเกี่ยวกับขนส่งเอาเครื่องโครงการใหญ่ๆเข้ามาลาวเขาเป็น ไฟฟ้าเป็นเครื่องโอมเ็นไฟอย่างหลายๆยาอาย่านเนาะรถไฟสย่งนี้ออกมาหลังจากนั้นก็เลยว่าออกจากบริษัทนั้นมาก็เลยว่ามาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองนะ,อะเกี่ยวกับการค้าขายการจำหน่ายสินค้าและก็สอนภาษาจีนปรึกษาการลงทุนการธุกรกิจเน,นี่ยจนมาฮอปปัจจุบันนี้ปัจปจุบันนี้แม่นบริษัทใน,นอ,องค์กรไหนแล้วเนาะเป็นอิสระเองละ ก็เลยว่านี่แหละจป็นมหาปัจจุบันนั่นก็คือเป็นประสบการณ์เนาะของอาจารย์กับแก้วซึ่งว่าผ่านมาหลายหลายรูปแบบนับแต่แท้ทางการเข้ามาเฮียนไม่แล้จนไปเฮียนตั้งประเทศแล้วก็จนจบมาแล้วก็เฮ็ดเวียดเฮ็ดงานแล้วก็การเป็นพนักงานแน่กับเป็นอ่าเฮ็ดอ่าเป็นพ่อค้าแน่ก็จนสุดท้ายมาเลือกเส้นทางตัวเองโดยการเป็นพ่ออันเป็นนักธุรกิจมาสักซะแล้วอีกนิดนึ่งกับก็มาได้ถึงกับว่า เป็นนักมุษิตใ,ใหญ่ลูลาแบบมถึงเลอเลอเพอร์เฟิแต่ว่าแต่กระนัะ้นในจุดหนึ่งของตัวเองที่ว่าสามารถหยืนโดยลําแข้งของตัวเองได้สามารถเอาตัวเองออกมาจากจุดของการเป็นมนุษย์เงินเดือนได้จนฮอัปัจจุบันแล้วคอคิดอายากให้เอิกา้าคอคิดแบบว่าคอคิดบทเรียนที่ได้จะประสบการณ์ตัวเองแล้วกับประสบการที่ในการเฮ็ดเรียกทางอื่นเนี่ยแล้วก็ค้าขายเนี่ยเป็นพนักง,งานเนี่ยแล้วกับการไปห้ามไปเรียนมาคอคิดที่ที่เขาได้จน ประสบการณ์แล้วก็ทางการไปเฮียนมีนจีเนอยากให้ไอ้ก้าบอกว่ามีแนวไหนในเขาคิดเห็นทัศนคติแบบไหนว่าบพรว่าแต่การไปเฮียนบ่หรือว่าคือน้องๆที่อยากไปเฮียนปัจจุบันอยากไปจีนแล้วจะกลับมาแล้วสิสิสมาเป็นพนักง,งานหรือสิมาเป็นเฮนใธุรกิจของตัวเองมันมีให้อาจ้ามีมายเซ็ตจังได๋คิดอย่างไรว่าเห็นอยู่ในกับสภาวะของเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ให้ให้อยู่ได้นะไอ้ก้าคิดยังไงลอง การไปเฮียนจีนนี่มันจะเป็นมันจะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นขั้วต่อนึงให้เฮาหมายก็ว่าเป็นเป็นตัวสื่อสร้างทักษะไห้เฮาไปเบิกทางเนาะแม่เป็นการเบิกทางเนาะบบแมนว่าเจาะจงปึ๊บเลยว่าไปมาปึ๊บเหรอมาแล้วจะต้องรวยแล้วจะต้องหฮนดเบียนได้เก่งเลยคือภาษาจีนมันเป็นตัวที่ว่าเบิกทางให้เฮาเฮามาแล้วเขาจะมีโอกาสหลายกวามรู้อื่น เขาสามารถมาใช้ได้หลายแหล่สามารถจะสอนได้สามารถจะเห็ดเวยบหรืหยกลุ่มได้นั่นบริษัทจีนแล้วสามารถที่จะนไํไใช้ทักษะต่างๆเพื่อศึกษา,าค้นคว้าตื้นเกี่ยวกับเรื่องบทเรียนนะเรื่องบทเรียนสําหรับผู้ที่มักเงียนเยนาะถ้าผู้ที่ไปแล้วไปเพราะในํานเพื่อมาทันแล้วอ่าสามารถที่จะเห็ดเวียกงานไดหนึ่งมีเป้าหมายอื่นเช่นกันจะเป็นแบบอื่นเนาะถ้าว่าผู้ที่เป้าหมายพัฒนาตัวเองบุกบืนอ่ายืนด้วยลำแข้งตัวเองเพิ่มตัวเองคุ้มตัวเองทัน มันจะเป็นขัวต่อเป็นสกิลเนื่องให้เขาย้อนยกงสั้นอาจารย์แนะนําให้น้องๆรุ่นหลังที่ไปเฮียนถ้าวว่าเขามีเป้าหมายอยากพัฒนาตัวเองอยากเสริมสร้างนั่นปีทอิดเนาะให้เอานักนักอดไว้ก่อนเนาะเรื่องการไปลิ้นไปเที่ยวเรื่องการเฮฮาปาร์ตี้ให้อดนักนักพอปฏิเสธได้ปฏิเสธไปก่อนเพื่อว่าให้เขาทุ่มเทใส่มันให้ได้ภาษาจีนนี่ยากคงแค่ให้ได้เลิกเนาะการเฮียนสําหรับ สูตรของอาจารย์ก็คือต้องเหียนให้หูเล็กและหูกว้างเนาะหูเล็กหูกว้างหูเข้าไปฮอดจนถึงว่าวัฒนธรรมวิธีการดรงชีวิตแนวคิดจิตใจแล้วเขาสามารถที่จะไปศึกษาต่อเหียนหูต่อแล้วเขาจะมาพัฒนาตัวเองเพราะว่าเขามาพัฒนาตัวเองอยู่บ้านเขาเขาก็จะได้เปรียบย้อนอย่างย้อนว่าบ้านเฮายัางงาเปลี่ยนสังคมที่แบบว่าการแข่งขันยังผู้สูงเขาไปเจอิกับสังคมที่มีการแข่งขันสูง แะรับการศึกษาของเขามันแข็งก็บ้านเฮาแล้วเฮามายู่บ้านเฮามันก็นได้เปรียบคล้ายคือครับเฮาอยู่ในเมืองและเฮาไปอยู่แค่น,นอกแคนนาไหนเฮาก็ได้เปรียบเฮาเห็นเฮาเบิ่งเห็นโลกในมุมกว้างคือหันไปดีกว่า,วา,วาอยากให้ทุกคนหันตั้งใจถ้าเฮาได้มีโอกาสไปเรียนแล้วเนาะให้สําคัญสุดแม่นรักมันนี่แหละเขาต้องประสบผลสําเร็จยากลับมามือเปล่าอย่างทีไรเาต้องให้ได้ภาษา นั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับสตอรี่ของอาจารย์กับแก้วนะเอาอย่าลืมติดตามกัน FC ทางอัน t ิ k กต็อกแน่แล้วกับทาง YouTube แน่เนาะย่าลืมติดตามกัน EP ต่อไปเน,ะะนาะรายการจะเลืมกดซับกดสับเครเดอร์พี่น้องเด้อเอาลาไปก่อนเนาะคลิปนี้อย่าลืมติดตามกันเนะาะสบายดี